สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โกดัง เหล็กเกรด A เกรด B เกรด C ของสาขาอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ สาขาใหญ่ครับผม อยากให้ทุกท่านมาชมเหล็ก กัลวาไนซ์เหล็กดำ นะครับ เหล็กดำ42เหล็กกัลวาไนซ์ครับ ตอนนี้มันก็มี2คูณ1ที่เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เกรด A ราคาเริ่มต้น274 บาทครับผม หนา 0.8 นะครับ สำหรับทำแปรครับ ตัวนี้ เป็นกล่องเล็ก4 หุน คูณ 6 หุน อันนี้ใช้ทำแปรได้ครับ เส้นละ220 บาท ตัวนี้ก็เซฟงบประมาณไปได้เยอะอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแปรสำเร็จนะครับ แปรสำเร็จก็มี 5.0 มิลลิเมตร แล้วก็ 6.0 0.60 มิลลิเมตรกับ 0.50 มิลลิเมตรนะครับ ยาว 6 เมตรครับ เส้นนี้215 บาท ส่วนเส้นนี้155 บาท ก็เซฟ ต้นทุนเหล็กได้เยอะอยู่ครับ ส่วน3คูณนิ้วครึ่ง3คูณนิ้วครึ่งที่มาใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นรุ่น ตัวนี้รุ่นหน้าไม่เต็มนะครับ3คูณนิ้วครึ่ง 0.9 อยู่398 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ398 1.0 428 ส่วน มีไอตัว 1.1 เนี่ย450 ครับผม 450 ส่วนนี้ก็เป็น ส่วน4คูณ2 4คูณ2ที่มาใหม่นะครับเนาะ4คูณ2ที่มาใหม่ตัวนี้ครับ 520 บาท เริ่มต้นนะครับ 0.9 ครับ มันจะมี520 550 550 590 620 650 มีจนถึง นู่นแหละครับ790 บาท ครับสำหรับใครจะ save งบประมาณในการก่อสร้างก็จะมี C3 C3 ก็ใช้ได้ครับเกรด B 420 C4 ก็590ครับ กล่อง 4 คูณ 4 ก็เริ่มต้น 1,200 บาทครับทั้งเกรด A เกรด B ครับ ครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ใต้โพสต์เลยนะครับ ถ้าใครจะลด งบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยผมว่าเหมาะมาก นะครับอันนี้นะแนะนำเหล็กเกรด B ตัวหนาหน่อยนะครับเนี่ย2 คูณ 1ตัวนี้2 คูณ 1เกรด B ก็เป็นไงครับ จะมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าหนามากครับตัวนี้หนา 1.6 ถึง 1.8 นะครับเส้นเนี้ย380 บาทไม่แพง อย่างแนะนำเหล็กพิเศษก็มีเหล็กพิเศษก็มีนะครับพวกที่ทำ คอกรถกระบะคอกรถดำอะไรประมาณนี้ก็มีตัวนี้3 มิล 2ดำ3 คูณนิ้วครึ่ง 3.2 มิลครับผมหนามาก ครับเดี๋ยวโทรมาได้ที่เบอร์ครับร้านอยู่พยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคามนะครับมี ส่งได้ทั่วประเทศครับผม สำหรับเหล็ก มอกงานโครงการ ก็ของผมเนี่ย ตอนนี้ได้ดีลราคามาก็ รบกวนให้ลูกค้าเช็คราคาที่ห้างมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะให้ ถูกกว่าห้างเนี่ยเส้นละ60 บาท ครับ โดยประมาณนะครับเพราะว่ามันจะมีเหล็กใหญ่เหล็กเล็ก H beam Y flange อะไรพวกเนี้ยเหล็กรางพวกเนี้ยครับเดี๋ยวสั่งได้เหล็กแผ่นก็สั่งได้หมดครับ แต่ว่าสถานที่จัดเก็บเรายังไม่ได้ขยายโกดังเพิ่มนะครับก็เลย อาจจะมีสต็อกไม่มากเท่าไหร่แต่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถ้าจะ ลดงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ย เหล็กเส้นก็ราคาไม่แพงนะครับ ถูกกว่าห้างแน่นอนครับผม อยากจะแนะนำสำหรับพวก งานทำรั้วทำ คอกสัตว์คอกฟางอะไรประมาณนี้ก็มีเกรด C ก็มีเหล็กเกรด C อยู่นะครับเหล็กเกรด C ก็ใช้งานได้เหมือนกัน อย่าง42เกรด C นี่เส้นละ400หนามิล3มิล4มิล5 3 คูณ 3ก็เส้นละ400 4 คูณ 4ต้นละ700นะครับหนา มิล5มิล6 2มิลก็มีครับ ส่วนตัวที่ขายดีมากๆจะเป็น เกรด C ตัว2x1 กับ3คูณนิ้วครึ่ง คิดว่าน่าจะเข้าประมาณ วันนี้วันที่8เนาะ วันนี้ถ่ายวันที่8ของเข้าประมาณวันที่15 สิงหานี้นะครับหลังวันแม่นะครับ ครับก็มี ก็พอได้เซฟงบประมาณอยู่ครับอย่างเดี๋ยวนี้เกรด B ก็ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ย เดี๋ยวนี้เกรด B B บวกเลยเนี่ย290 บาท หนาก็ประมาณ มิล2มิล3ครับเนี่ย นี่ครับหนาอยู่นะครับ ตัวอย่างนิ้ว2นี่ก็มีเกรด A นิ้ว2เกรด A 365นะครับอันนี้มีฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้ฝั่งด้านในร้าน สต็อกก็พอได้ครับสต็อกพอได้ ของที่อื่นขึ้นราคาแต่ของเราไม่ขึ้นนะครับเราก็ขายราคาเดิมราคาก็ไม่แพงมาก เดี๋ยวไงโทรมาได้ตามเบอร์ใต้โพสต์นะครับ ครับไงขอบคุณลูกค้ามากครับผมครับครับสวัสดีครับ